เขาจะเข้ามาง้อขอโอกาสจากคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลม หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุดินร่าเริงสดใสจิตใจดีเข้าสังคมเก่งรู้จักคนเยอะมีเหตุผลนิ่งๆเงียบๆไม่ชอบการโวยวายไม่ชอบการทะเลาะดูเหมือนเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนจิตใจดีเป็นคนร่าเริงเป็นคนอะไรก็ได้แต่ลึกๆในใจเป็นคนที่มีอีโก้มีทิฐิในตัวเองมีศักดิ์ศรีในตัวเองมากๆไม่ชอบง้อใครยิ่งหากว่าไม่ใช่คนผิดคุณจะไม่ง้อเลยนั่นเองนะคะเก็บเงียบเก็บนิ่งเงียบเป็นเงียบนิ่งเป็นนิ่งหากว่าคุณไม่ผิดคุณไม่ง้อแน่นอนนั่นเองเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเป็นคนที่ไม่อ่อนให้ใครง่ายๆหากว่าไม่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณจริงๆคุณยิ่งจะไม่แคร์เลยนั่นเองนะคะหากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะตอนนี้มีการนิ่งเงียบมีการเงียบงันลดสถานะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันคุณไม่ง้อแน่นอนหรือว่าคุณอาจจะเคยง้อแล้วแล้วเขาไม่พูดเขาไม่ตอบคุณไม่ง้อซ้ำแล้วนะคะปล่อยนิ่งปล่อยเงียบปล่อยเบอร์เลยนั่นเองหากว่าไม่ทักมาหาคุณคุณก็จะไม่ทักไปแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยากง้ออยากขอโอกาสจากคุณนั้นเขาคือใครจะใช่คนที่มีประเด็นกับคุณในตอนนี้ไหมนะคะขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะคนที่จะมาง้อขอโอกาสจากคุณนะคะ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลม หกถ้วยนะคะพลังงานของคนธาตุน้ำ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุลมนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเอาแต่ใจตัวเองรักอิสระนะคะไม่ค่อยสนใจอยากทำอะไรทำอยากไปไหนไปอยากนิ่งๆอยากเงียบๆนั่นเองนะคะแต่พลังงานที่ขึ้นมาไม่ได้มีมือที่สาม ไม่ได้มีคนอื่นแต่ว่าเป็นคนที่ อาจจะเอาแต่ใจตัวเอง เอาความคิดของตัวเองเอาความสนุกของตัวเองเอาความชอบของตัวเองเป็นที่ตั้งนั่นเองนะคะอาจจะเป็นรักต่างวัย อายุต่างกันก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้หรือว่าตัวเขาตอนนี้อยากรีเทิร์นอยากง้อคุณคิดถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะ มีการนิ่งเงียบมีการเงียบหายอยู่ๆก็นิ่งอยู่ๆความสัมพันธ์ก็เหินห่างห่างเหิน จากกันออกไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาจะมาง้อขอโอกาสจากคุณทำไมนะคะ คนที่นิ่งเงียบจากคุณ คนที่คุณทักไปแล้วก็ไม่ตอบ ส่งข้อความไปอ่านแล้วก็ไม่ตอบนั้น เขาจะมาง้อคุณทำไมนะคะ คนที่เล่นตัวก่อนหน้านี้ คนที่ ไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาจะมาง้อขอโอกาสจากคุณทำไม สี่เหรียญนะคะ ถึงเวลาที่จะปล่อยมือจริงๆกับปล่อยไม่ได้ หวงแหน โหยหา ห่วงใย คิดถึงนะคะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวังนะคะ ท้อแท้นะคะ นิ่งเงียบนะคะ อยู่ตามลำพัง ความเหินห่าง ความห่างไกล การเงียบหาย ทำให้คิดได้ ทำให้รู้สึกตัว ทำให้รู้ใจตัวเอง The Sun นะคะ ความสุข ความสมหวัง ความชัดเจน การมีกันและกัน รู้ว่าการเดินคนเดียวกับการที่เดินพร้อมกับคุณนั้น ความแตกต่างเป็นยังไง ชีวิตที่มีกันแล้วก็ไม่มีกันเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ขอโอกาส ที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพิ่งเห็นค่า เพิ่งรู้ตัว เพิ่งเข้าใจหัวใจตัวเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาขึ้นอยู่กับคุณ คุณจะให้โอกาสไหมหรือว่าไม่ให้ เพราะว่าคุณมีคำตอบอยู่ในหัวใจตัวเองอยู่แล้ว แล้วคุณก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา พลังงานของคุณจะ จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณก็อยู่ได้ คนรู้จักเยอะ เพื่อนฝูงเยอะ ไปไหนเองก็ได้ ไปกับเพื่อนก็ได้ โทรหาใครก็ได้ การเงินก็ไม่ได้ติดขัดอะไร คนที่เงียบหาย คนที่นิ่งเงียบกับคุณไปก่อนหน้านี้นั่นเอง คือคนที่จะเข้ามาง้อขอโอกาสจากคุณ ถึงเวลาที่จะสูญเสียกันไปจริงๆ ถึงเวลาที่จะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแล้วจริงๆ กลับเห็นค่า กลับคิดถึง กลับรู้สึกว่าอยากกลับมานั่นเองนะคะ